หาหน่อไม้ทุกคน
โอเค โอ้ ยากเว้ย
ยาน่าจะ ยามัน
หลายอยู่เนาะ
ไรหรอก
ไม่ยังใช่บ่เอาหรอก
คนหาหน่อไม้ครับทุกคน
ต้องถูมองห้วยตั้งห้วยตั้งหมดเลย
หาหน่อไม้หาหน่อไม้
เอาปลาแล้วเอาหน่อไม้ต่อพี่น้อง เอาห้วยแล้วเอาหน่อไม้ต่อ
เอามันเบิด ยังควงหนาเอาเบิด
คุณโก้ยังมึงโง่ไป ทำมือข้างหัวด้วย
เออข้ามข้ามห้วยข้ามห้วย
ธรรมชาติพี่น้องมีคนนี่ โอ้ยบ่ต้องไปเกิดลายเนาะ นั่งนอนเลยว่าเขาเอาชักเขาลักนี่
แม่นเหรอ
นี่แม่นเนาะ คุณจะมาเอาบ่
โอ้เขามาเอาก่อนฮะ
เขามาเอาแล้วเนาะ เขามาลักแล้ว
มาบอกท่านเขาซ้ำทุกคนมาบอกท่านเขาซ้ำ หมูมาเอาก่อนนี่ โอ้เนาะหมูมาเอาก่อนได้บอกท่านซ้ำ
เขามาเอาแล้วชักนี่
อืม
เอาไปแล้ว
โอ้เสียดายด้วยเนาะ
อืม คิดฟัง
เสียดายเสียดาย
คิดแล้ว
จะมาเจอกับข้วยก็มี
นะ
เจอกับข้วยก็มี
โอ้ขวดแล้วมันกินไม่ถูก
กินได้เว้ยเอาไป
กินมาหน่อย
อืม นี่จะข้วยว่าได้เท่านี้ ทุกคนทุกคน
พี่น้องพี่น้อง ย่างตามสายน้ำพี่น้องเอ้ย
เออ นี่น้องไม้ทุกคนน้องไม้น้องไม้ทุกคน อืม หักจำจำแน่หักจำจำแน่เด้อ
อืม
เออ สุดยอดสุดยอด โอ้ธรรมดาตะกี้ขนาดได้แค่นี้ นี่นี่นี่ฮะ
เออ
เออเนาะ
ตรงนี้บ่
ขนาดเอายามัน เนี่ย
เพื่อตุ่มเกี่ยวกับปีนขึ้นมา
พอได้ต้มพอได้ต้ม น้อยๆอันนั้นนกทุบเปิดทุบเปิดตัวนี้
เราเอาเนี่ย
เออ
เอา
โอ้เขามาเอาก่อนฮะ ทุกคนเลย น้อยมาตอก โอ้ตายตายตายโอ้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 หลบนะเว้ยโอ้ความคันเขาสั่งมีวะมีวะโอ้ทุกคนทุกคนมันขึ้นสูงปะนะอืมเอาก่อนเนาะทุกคนเนาะเอาก่อนเอาก่อนว่าได้คนโอ้มาบ่ทันเขาสั่งหาตัง
มันควรกินต้องฮักเอาดีเลยพี่
แม่นบ่
อะไรมันฮักเอาแล้วนอนนี่นอนใหญ่เว้ยนี่
เออ
เออตัวใหญ่จริง
นี่นี่พี่เด้อทุกคน
ฮักเอาดีเลย
มันจะหน่อไม้ทุกคนนี่นี่หน่อไม้หน่อไม้